สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SmartGold by MTS Gold ราคาทองคำโลกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ขยับตัวขึ้นต่อเนื่องขึ้นไปเฉียด all time high เดิม โดยขานรับการมาของโดนัลด์ทรัมป์และในสัปดาห์นี้นะครับ ตลาดยังคงจับตาการประชุมของเฟดในคืนวันพุธ ทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขครับ สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ แล้วก็ ใกล้เทศกาลตรุษจีน ซึ่ง ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนจีน ก็ขออนุญาตอำนวยพร ให้นักลงทุนทุกท่านโดยได้รับพรจาก องค์พระ ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง อีกครั้งหนึ่งของการอวยพรซิงเจียอยู่อีชิงนี้พวกใช้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุข มีความสมหวัง ในชีวิตและในครอบครัว มีความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดี สำหรับทุกๆท่าน ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจและครอบครัว สำหรับการลงทุนทองคำครับ ก็ เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ น่าสนใจ ซึ่ง เห็นได้ว่าหลายๆคนก็หันมา สนใจลงทุนในทองคำกันมากขึ้นเรื่อยๆ ณ ขณะนี้นะครับ ผลตอบแทนของทองคำปีที่แล้ว ได้ถึงประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีครับ แต่ว่าก็มีการเหวี่ยงขึ้น เหวี่ยงลงมากพอสมควร ทำให้ในเชิงของการเทรดดิ้งนั้น อาจจะได้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่า เพราะว่าหลายครั้งที่เหวี่ยงลงนั้น ก็อาจจะไปผ่านจุด stop loss สำหรับราคาทองคำในช่วง นี้เนี่ยต้องบอกว่า ในวันศุกร์ราคาก็ขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญทีเดียว ในที่มีแรงเทขายทำกำไร ทำให้ราคากลับมาปิดที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า แล้วเช้านี้ก็ย่อตัวลงมาครับ การที่ราคาทองคำปรับตัว ลดลงมา อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ระยะหลังนั้น การปรับของราคาทองคำนั้นค่อนข้าง เหวี่ยงได้ครั้งละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เราจะเห็นได้ถึง สภาวะโดยองค์รวมนะครับ ที่ ค่อนข้างมีความผันผวน แต่ก็ มีความผันผวนในทิศทางขาขึ้น เรียกว่าปรับตัวสูงขึ้นได้ ดีตลอดเวลาครับ ก็น่าสนใจแล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ดี สำหรับองค์รวมของทองคำณขณะนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า โดยภาพรวมนะ เรายังให้น้ำหนัก การลงทุนในทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ ในกรอบในสัปดาห์นี้ เราคิดว่าโอกาสที่ราคาจะไปทะลุ ไฮเดิมก็มีสูงนะครับ โดยนักวิเคราะห์จากทิโก้เนี่ย ทิโก้นิวส์ ของต่างประเทศเนี่ย ให้น้ำหนักถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าสัปดาห์นี้ทองคำน่าจะขึ้น ก็ต้องมาดูกัน คราวนี้ สัปดาห์ที่แล้วที่ทองขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจาก ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง และการที่ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงส่วนหนึ่งเหมือนกันครับที่ เป็น speech ของทรัมป์ที่พยายามกดดัน ให้ เฟดลดดอกเบี้ย ก็ออกมาพูดนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าโดยองค์รวมเฟดก็ ดูจะ ยัง รีรอแล้วก็คงไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่า ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้น ก็ต้องบอกว่าไม่ ไม่เอื้อต่อการ ลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง เพราะว่า ซี พี ไอ หรือภาวะเงินเฟ้อนั้น ปรับตัวลดลงไม่มากนะครับ ดังนั้นหลายๆฝ่ายจึงมองว่าการลดดอกเบี้ยน่าจะ ไม่มีในการประชุมในอีกสามวันข้างหน้า หมายความว่า น่าจะทรงตัว อย่างไรก็ตาม Dollar Index เนี่ย <coughs> มีการ ปรับตัวลดลงมาบ้างเล็กน้อยในช่วง สามวันวันนี้นะครับ ลงมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด กลางๆ ดีดกลับดีดไปดีดมา เงินบาทก็เหมือนกันครับ ก็ ทำให้เงินบาทของไทยเนี่ย แข็งค่าขึ้นครับ เพราะว่า ดอลลาร์มันอ่อนค่า เงินบาทก็หลุด สามสิบสี่ ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อ วันศุกร์ก็เรียกว่า ปรับตัวลดลงเยอะนะครับ ทำให้เงินบาทตอนนี้ อยู่ที่บริเวณ สามสิบสามบาทหกสิบเก้า สตางค์ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อีกสองวันจะตรุษจีน เงินบาทอยู่ สามสิบสาม หกสิบเก้า ก็จะเห็นได้ว่าทำให้ราคาทองของไทยเนี่ย ปรับตัวลดลงครับ ก็เรียกว่าหลุด สี่หมื่นสี่พัน มาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ขึ้นไปถึง สี่หมื่นสี่พัน สองร้อยห้าสิบ นะครับ เช้าวันนี้เนี่ยก็เรียกว่า ราคาทองกำลังเหวี่ยงลงมา ทดสอบแนวรับระยะสั้น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งกรอบที่ เอ็ม ที เอส เราคิดว่า ในสัปดาห์นี้ น่าจะมีแนวรับที่ บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ในสัปดาห์นี้นะครับ สองเจ็ดสองห้า แนวต้าน สองเจ็ดแปดห้า ครับ ก็ยังคงเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้น ก็หวังใจว่านักลงทุนจะค่อยๆ ทยอยเข้าซื้อและขายสลับกันไป หาจังหวะ ในการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว แล้วก็ขายเมื่อราคาดีดตัวสูงขึ้น ราคาค่อนข้างเหวี่ยงรวดเร็วนะครับ ในเช้าวันนี้ก็เรียกว่าดอลลาร์อินเด็กซ์ก็ ยังอ่อนค่าอยู่ต่อเนื่อง ก็หวังใจว่าท่านจะ สามารถทำกำไรได้จากการลงทุน ในทองคำและก็ยังคงแนะนำในแอป เป๋าตังนะครับกับ MTS Gold แม่ทองสุขผู้นำ การลงทุนในทองคำของไทย โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ